บุคคลสำคัญที่สุดที่ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตหรือ BRIC เกิดขึ้นได้นั้นคงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากบิ๊กเน เนวินชิดชอบ ประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่อีกมุมหนึ่งนั้นมีมอเตอร์สปอร์ตอยู่ในหัวใจ เราลองไปฟังแนวคิดและที่มาที่ไปของการสร้าง BRIC ที่คุณเนวินเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ผ่านรายการสปอร์ตรับอรุณ ว่าทำไมถึงต้องเป็น BRIC
ยังไงบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตก็จะต้องมี Super GT
อืม
รอบเก็บคะแนน
โอ้โห
แล้วก็จะต้องมีมอเตอร์ GP
ครับ
รอบเก็บคะแนน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดิวกับ ทัวร์นาเมนต์ไหนได้ก่อน
ครับ
นะครับ ก็อันนั้นก็จะมาเป็น grand opening ของ
อืม
บุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต
โอ้โห
เพราะฉะนั้นไอ้ความฝันของคนที่มีมอเตอร์สปอร์ตอยู่ในหัวใจความเร็วอยู่ในหัวใจเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าจากปี 2015 เป็นต้นไปเนี่ย ฝันของคนไทยก็จะเป็นจริงแล้วต่อจากนี้ไปเนี่ย
ครับ
โลกของคนที่มีซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์ไบค์เนี่ย คุณไม่มีที่ไหนขับที่ปลอดภัยดีก็
ครับ
บุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับ
บุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะฮะทีนี้เห็นแผนสนามเนี่ยคือข่าวที่ออกมาก็คือหลายคนฮือฮาเหมือนกันว่าคนออกแบบคือเฮมันทีเคซึ่ง
ครับ
ถ้าใครติดตามเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตคนนี้เนี่ยเขา
มือหนึ่งของโลก
ออกแบบสนาม F1 ทุกสนามเกือบจะทุกสนามทั่วโลก
15 สนามหลังสุดของโลกเนี่ยออกแบบโดยทิวเก้
นะฮะ ก็สงสัยว่าคุณเนวินเนี่ยไปรู้จักมักจีกับเฮมัน
ไม่ได้รู้จักแล้วครับมั่วไปเลยครับ
ได้ยังไงฮะ ไม่รู้จักกันเลย
ไม่ได้รู้จักเลยมั่วเลยก็ใช้หลานชายใช้เจ้าอ้วนซึ่งเป็น
ครับ
project director เนี่ยก็มานั่งคุยกันว่าอาอยากทำสนาม
ฮะ ครับ
เพื่อให้คนได้เรียนรู้ขับขี่ปลอดภัย ลองทำสนามแข่งรถดูดิ
อืม
นะแล้วก็เอาประมาณไหนเขาก็ถามก็
ฮะ
เอาประมาณว่าต้อง FIA FIM รับรอง
ก็จัดแบบเต็มๆมาเลย
พอ FIA FIM รับรองก็ให้ไป search หาว่าใครบ้าง
ครับ
ที่เป็นมือที่เป็นนักออกแบบที่ดีที่สุด
ในโลก
ในโลก
อ่า
ก็ได้เบอร์หนึ่งมาก็คือทิวเก้
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีอังกฤษมีอเมริกาตามหลังมามันอาจจะเป็นเรื่องของชะตาชีวิตอ่ะ
ครับ
เขาก็ตอบรับ โทรศัพท์กลับมาหาโอ๊ตก็คุยกันไปคุยกันมาก็บินมาเลยใน2
โอ้โห
อาทิตย์ก็จับมือกันเสร็จผมก็พาเขาซ้อนมอไซค์คันนี้ละ
กันนี้เลย
คันนี้เลยเข้าไปข้างในไปดูที่
อ๋อ อ่า
ดูที่เสร็จบอกเฮ้ยที่เป็นยังไงเขาก็บอกโอเคที่แบบนี้โอเคเลย14 โค้ง สนามออกแบบมาความยาว 4,520
4.5 กิโล ครับ
4,520 เมตร บรรดาท่านเจ้าของ superbike supercar ทั้งหลายก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้
ฮะ
นะครับอีกไม่นานเกินรอเราก็ จะมีสนามที่เราไม่ต้องข้ามไปเซปัง
ครับ
นะครับแล้วก็เราจะมี car testing
ครับ
คือประเทศไทยมันจะเป็น Detroit of Asia
ให้ค่ายรถต่างๆมาทดสอบ
แต่ปรากฏว่า spare part รถยนต์ยางทั้งหลายแหละยังต้องส่งไป
ครับ
test ที่ญี่ปุ่น มันไม่มีระบบมีความพร้อมอะไรที่จะ test แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นที่นี่
อืม
วันนี้
มาบุรีรัมย์
มาบุรีรัมย์นะครับ สำหรับบุรีรัมย์ International Circuit เนี่ยปี 2015 จะทำให้ความฝันของคนไทยเนี่ย เป็นความจริงที่สามารถจับต้องได้ ความฝันที่เราอยากจะเห็น MotoGP ก็จะเกิดขึ้นในประเทศไทย ความหวังฝันที่จะเห็นการแข่งขัน Super GT หรือ World Series อื่นในประเทศไทยก็จะเกิดขึ้น เพื่อสนองตอบความต้องการ แล้วก็เราก็จะมีสนามแข่งที่ใช้จัดการแข่งขันระดับ World Series ให้สำหรับคนที่มีหัวใจรักมอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทยได้มา ทดลองขับขี่ครับ